อนุญาตหารือท่านประธานนิดนึงครับก่อนเข้าระเบียบวาระครับท่าน
เชิญครับ
ครับเนื่องจากเมื่อวานนะครับท่านประธานครับหลังจากที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลนะครับ ได้อภิปรายร่างพรบจัดสรรที่ดินเสร็จนะครับทั้งของพรรคเพื่อไทยและของพรรคก้าวไกลครับ แล้วก็ หลังจากเสร็จเนี่ยท่านปิดประชุมนะครับหลังจากที่เดินออกจากห้องประชุมนะครับ ผมได้ยินเสียงเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับบอกว่าที่ท่านปิดประชุมเนี่ยเนื่องจากว่า เกรงว่านะครับท่านประธานครับเกรงว่า สมาชิกฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะไม่ครบองค์ประชุมนะครับซึ่งเสียงซุบซิบแบบนี้นะครับผมไม่สบายใจนะครับในฐานะที่ท่าน เป็นประธานควบคุมการประชุมนะครับก็เลยอยากให้ท่านประธานชี้แจงสักนิดนะครับเพราะว่าผมถือว่าไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งสำหรับท่านนะครับเพราะท่านไม่มีโอกาสได้ชี้แจงครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับพาดพิงครับ ผมขอใช้สิทธิพาดพิงแล้วจะได้ชี้แจงด้วยครับท่านประธานครับ
เชิญครับ
ขอบพระคุณครับกับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกร ศิริลัทยากรครับสสจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐในฐานะ ตัวแทนของวิปรัฐบาลแล้วกันครับผมต้องชี้แจงต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรผมเนี่ยอยู่สภามานานกว่านะครับเลยรู้นะครับก็ต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้ครับเรายังไม่ได้วางวาระของการประชุมนะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยมีตัวแทนจากทางวิปทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเนี่ยเราไปพูดคุยเราไปตกลงในเรื่องของระเบียบวาระการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็วางระเบียบวาระเนี่ยวันพุธเนี่ยเป็นการประชุมกฎหมายซึ่งเมื่อวานจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าครับท่านประธานขยันเกินกว่าปกตินะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะประชุมกันเนี่ย เราพิจารณากฎหมายจนถึงสักประมาณ 5:30 ถึง 6 โมงนะครับซึ่งท่านประธานก็คงเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีเพื่อนสมาชิกเนี่ย ใช้สิทธิ์ในการอภิปรายเยอะเพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญดังนั้นเองครับก็เป็นเรื่องปกติครับจะมาบอกว่าไม่แน่ใจว่า องค์ประชุมของรัฐบาลน้อยเนี่ยจริงๆผมเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับต่อเพื่อนสมาชิกองค์ประชุมเนี่ยเป็นของพวกเราทุกคน500คนครับดังนั้นเองเพื่อที่จะให้พวกเราเดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไปได้ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เรามาช่วยกันในเรื่องของการรักษาองค์ประชุมดีกว่าครับจึงขอแนะนำเรียนท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงนิดนึงครับท่านประธานครับ
พอแล้วไม่ต้องตอบโต้แล้วเดี๋ยวผมตอบท่านเลย
ครับผม
นะครับไม่ต้องตอบโต้ นะครับโดยปกติเรากำหนดวาระการประชุมนะครับจนถึง1 ทุ่ม นะครับจนถึง1 ทุ่ม นะครับก็เห็นมีผู้อภิปรายจำนวนมากนะครับก็อยากจะให้มันจบ นะฮะจบถึงสรุปนะครับแล้วก็มันเป็นดุลพินิจของประธานนะครับผมเลยเวลามาชั่วโมงกว่า นะครับก็เป็นดุลพินิจนะครับเอาไปต่อ ครั้งต่อไปนะครับไม่มีปัญหาหรอกครับนะครับไม่มีปัญหาครับ